สวัสดีค่ะคุณผู้ชม จับตาพยากรณ์ประจำวันที่ สอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ วันนี้ไปซื้อเสื้อมาใหม่ก็เลยแอบมาอวดคุณผู้ชมเนี่ยป้ายไม่ได้เอาออกเลยนะคะ เพราะว่าเสาร์อาทิตย์นี้ค่ะ ฟ้าจะเปิดให้เราได้เดินทางไปท่องเที่ยวในวันหยุดกันแล้วค่ะ ช่วงนี้ประเทศไทยยังคงมีฝนบ้าง ฝนฟ้าคะนองกระจายประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ แต่ปริมาณของน้ำฝนลดลงค่ะ พื้นที่ที่จะมีฝนตกหนักอยู่ที่จะต้องเฝ้าระวังก็จะเป็นภาคใต้ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ภาคกลางรวมถึงภาคเหนือตอนล่างบางจังหวัดด้วยค่ะ เกิดจากร่องมรสุมที่พัดผ่านประเทศไทยของเรานี่แหละค่ะ กับลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมประเทศไทยและทะเลอันดามันอยู่ส่วนในภาคเหนือตอนนี้จะเริ่มมีอากาศที่เย็นลงนิดนึงค่ะคุณผู้ชมให้เราได้รู้สึกเย็นกันบ้าง และใกล้จะเข้าสู่ไฮซีซั่นแล้ว ใครจะเดินทางมาท่องเที่ยวในภาคเหนือตอนนี้เนี่ยท้องฟ้าเปิดนะคะเสาร์อาทิตย์นี้เดินทางได้เลย แต่จะมีฝนตกในช่วงหัวค่ำเป็นบางวันเท่านั้นค่ะปลายฝนต้นหนาวท่องเที่ยวภาคเหนือขึ้นเขาไปท่องเที่ยวกัน อุณหภูมิตอนนี้กำลังดีค่ะคุณผู้ชม ต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสเท่านั้น สูงสุด สามสิบถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียสค่ะ ช่วงเช้าในบริเวณภาคเหนือตอนบนจะเริ่มมีหมอก และอุณหภูมิจะเย็นลงด้วยสัมผัสอากาศหนาวเย็นที่ภาคเหนือกันได้เลยค่ะ เดินทางด้วยความระมัดระวังนะคะ บางพื้นที่จะมีฝนตกปรอยๆ สลับกับมีหมอก เพราะฉะนั้นใช้รถใช้ถนนด้วยความระมัดระวัง และเตรียมตัวแพ็คกระเป๋าเที่ยวเลยค่ะคุณผู้ชม เสาร์อาทิตย์นี้ฟ้าเปิดฝนจะตกแค่ช่วงหัวค่ำและช่วงกลางคืนเท่านั้นค่ะส่วนดิฉันเองได้ชุดเก่งหนึ่งชุดแล้วนี่ยังไม่ได้เด็ดไปนะคะเลยนะคุณผู้ชม เดี๋ยวจะไปแพ็คกระเป๋าเดินทางท่องเที่ยวกันก่อน ภาคเหนือของเราสถานที่ท่องเที่ยวเยอะแยะเลยฟ้าเปิดรีบมาเที่ยวกันนะคะ เป็นห่วงคุณผู้ชมด้วยค่ะ ดูแลสุขภาพด้วย ด้วยความปรารถนาดีจากจับตาพยากรณ์แพ็คกระเป๋าไปเที่ยวกันค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ